เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จของนักวิจัยระดับโลกเนี่ย เขาทำกันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ทางวิชาการที่ต้องบอกเลยว่า น่าทึ่งมากๆของนักวิจัยท่านหนึ่งครับ เอาล่ะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นที่นี่เลย ท่านนี้คือศาสตราจารย์ดรภูมิคำดำ จากมจธ หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ท่านนี้ล่ะครับ คือศูนย์กลางของเรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ คำถามสำคัญเลยก็คือ มันต้องทำยังไงกันนะ นักคณิตศาสตร์คนหนึ่งถึงกลายเป็นหนึ่งในคนที่มีผลงานถูกอ้างอิงมากที่สุดในโลกระดับนี้ได้คำถามนี้แหละครับ ที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกัน ดูตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ พันกว่าผลงาน คือ 1,110 ผลงานขึ้นไปนะครับ นี่แค่จากฐานข้อมูล Scopus ที่เดียวนะครับ โห เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่ามหาศาลจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อน ตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเองนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่คนเดียวแน่นอน แต่เป็นพลังของทีมของเครือข่ายที่ใหญ่มากๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า กลไกที่ขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ และนี่แหละครับ ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด ศาสตราจารย์ภูมิเป็นหัวเรือใหญ่ของกลุ่มวิจัยหลักๆ ถึง 2 กลุ่มเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านทฤษฎีและวิทยาการคำนวณหรือ TAXCOE แล้วก็ยังมีกลุ่มวิจัยทฤษฎีจุดตรึงและการประยุกต์ของมจธอีก แค่เห็นภาพก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่านี่คือทีมที่ใหญ่แล้วก็เป็นระบบมากๆเลย แล้วทีมนี้เขามีมัสคอตด้วยนะครับ น่ารักมาก ชื่อว่าศาสตราจารย์มด 2.0 ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าวัฒนธรรมของทีมได้ดีมากๆเลยค่ะ คือขยันเหมือนมด ทำงานกันแบบไม่รู้จักเหนื่อย แล้วที่สำคัญเลยนะ คือทำงานเป็นทีมเวิร์กสุดๆ เหมือนมดที่ช่วยกันทำงานในรังเลย หัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนทีมนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคำนี้เลยครับ เชื่อมโยงทฤษฎีสู่การประยุกต์ใช้ หรือที่ในทีมเขามีศัพท์เฉพาะเท่ๆเลยนะ เรียกว่า applicationship มันก็คือการหยิบทฤษฎีที่อาจจะดูซับซ้อน มาทำให้มันจับต้องได้ เอาไปแก้ปัญหาจริง ๆ ในโลกของเราได้ ปรัชญานี้แหละครับ คือเข็มทิศของทุกงานวิจัยของที่นี่เลย โอเค แล้วไอ้คำว่า applicationship ที่ว่าเนี่ย พอเอามาทำจริง ๆ แล้วมันหน้าตาเป็นยังไง ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่างานวิจัยของทีมนี้มันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันเชื่อมทฤษฎีเข้ากับการใช้งานจริงได้ยังไง โห ดูขอบเขตงานวิจัยของเขาสิครับ กว้างมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องแบบการวิเคราะห์และการหาค่าเหมาะที่สุด ไปจนถึงเรื่องทันสมัยสุด ๆ อย่าง Machine Learning AI คอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง แล้วก็ยังมีทฤษฎีจุดตรึง การวิเคราะห์เชิงตัวเลขแบบ Convex หรือแม้แต่การประมวลผลภาพและสัญญาณ คือมันเป็นการผสมผสานที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ว่านี่แหละคือปรัชญา Applicationship ที่เขายึดถือกัน เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าเขาวิจัยอะไรกันบ้าง คำถามต่อมาที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเขาทำอย่างไรล่ะ อะไรคือวัฒนธรรมเบื้องหลังที่ทำให้ทีมนี้ผลิตผลงานออกมาได้ขนาดนี้ มาดูกันครับ ปรัชญาการทำงานของที่นี่ เขามี 3 เสาหลักครับ 1 คือ เรียนรู้ผ่านการฝึกอบรม คือเชิญผู้เชี่ยวชาญเก่งๆ มาสอนถึงที่เลย 2 คือ เรียนรู้ผ่านการเดินทาง ก็คือการไปร่วมงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ไปเปิดโลก ไปหาไอเดียใหม่ๆ และ 3 อันนี้น่าสนใจมาก เรียนรู้ผ่านการเล่นครับ ใช่ครับ การเล่นนี่แหละ เขาเชื่อว่าเวลาผ่อนคลาย กิจกรรมสนุกๆ มันช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ หรือที่เรียกว่าปิ๊งแวบได้เป็นแนวทางที่รอบด้านมากๆเลย ไอ้เสาหลัก 3 ข้อเมื่อกี้ มันหล่อหลอมให้ที่นี่กลายเป็นชุมชนที่แข็งแรงมากๆเลยครับ ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยกันหมด ไม่ใช่แค่เรื่องงานวิจัยของตัวเองนะ แต่คือทุกเรื่องเลย แม้กระทั่งการช่วยกันทำความสะอาดแลบ แล้ววัฒนธรรมที่แข็งแกร่งแบบนี้ มันสร้างผลกระทบได้มากขนาดไหนกันนะ ได้เวลาที่เราจะกลับไปดูที่ข้อมูลกันอีกครั้งครับ เพื่อให้ตัวเลขเป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟัง ภาพรวมผลกระทบเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนมากๆเลย ไม่ว่าจะไปเปิดดูจากฐานข้อมูลไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น Scopus Clarivate หรือ Google Scholar ตัวเลขมันบอกเรื่องเดียวกันหมดเลย คือ นี่คืองานวิจัยที่มีทั้งปริมาณที่เยอะมากๆ และคุณภาพที่สูงจนได้รับการยอมรับในระดับโลก โดยเฉพาะกราฟจาก Scopus อันนี้ครับ โอ้โห มันเล่าเรื่องได้ดีที่สุดเลย จะเห็นเลยว่ากราฟมันพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ ทั้งจำนวนผลงานตีพิมพ์ ทั้งยอดการอ้างอิง โดยเฉพาะช่วง 10 ปีหลังมานี่ชัดเจนสุดๆ ครับ แล้วไม่ใช่แค่ที่เดียวนะครับ พอมาดูข้อมูลจาก Clarivate Web of Science ซึ่งก็เป็นอีกฐานข้อมูลใหญ่ ก็ยืนยันเรื่องเดียวกันเป๊ะเลย เห็นไหมครับ กราฟพุ่งขึ้นเหมือนกันเดะ เป็นการตอกย้ำเลยว่า นี่คือการเติบโตของจริงที่มีผลกระทบจริง ๆ ครับ แต่มีข้อมูลอีกชิ้นที่น่าสนใจมาก ๆ ซ่อนอยู่ครับ คือเรื่องตำแหน่งผู้เขียน ลองสังเกตสัดส่วนการเป็นผู้เขียนคนสุดท้ายหรือ last author สิครับ สูงถึง 34%เลยนะ ในวงการวิจัยเนี่ยตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่แล้วจะหมายถึงหัวหน้าโครงการหรืออาจารย์ที่ปรึกษา ตัวเลขนี้มันเลยสะท้อนบทบาทสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการเป็นพี่เลี้ยง คอยปั้นนักวิจัยรุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมานั่นเองครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณอย่างเดียวนะครับ คุณภาพนี่สำคัญสุดๆเลย เพราะผลงานเกินครึ่งเกือบ 60%เนี่ย ได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับท็อป 25%แรกของโลกเลยนะครับ แปลว่างานวิจัยส่วนใหญ่ของทีมนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุด เป็นเครื่องการันตีคุณภาพที่ชัดเจนมากๆ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว มันก็กลับมาที่คำถามสุดท้ายครับ ว่าตกลงแล้วสูตรสำเร็จที่แท้จริงของความสำเร็จระดับนี้ มันคืออะไรกันแน่ มันคือเครือข่ายที่แข็งแกร่ง วัฒนธรรมการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนใคร หรือว่าการเป็นพี่เลี้ยงที่ยอดเยี่ยม หรือบางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่การผสมผสานทุกอย่างนี้เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ก็เป็นได้ครับ